ครับเมื่อชาวโซเชียลแคมเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวโซเชียลแคมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับ
อยู่บาร์แตงโมบอกอย่างนี้เลยครับ
<laughs> อยู่บาร์แตงโมนะคะ เออ
เออดีเลยคนนี้ด้วยค่ะคนนี้ด้วยค่ะชุดลายนี้นะคะ พนักงานบาร์แตงโมค่ะ
<laughs>
นี่เลยค่ะพนักงานแตงโมค่ะไว้
อุ้ยอุ้ยพนักงานบาร์แตงโมอุ้ย อุ้ย
ดูด้วยนะคะว่าดูด้วยว่าพิษณุโลกคือสับขนาดไหนนะคะ
เล่าเรื่องดีที่ตำควยกี้คือ
อ๋อ
เออ
ติดตามเธอได้นะคะกับ
กับ
อีแตนเมืองพิจิตรนะคะ เธอเป็นดาวเต้น300บุหรี่ตัวหนึ่งเธอไปค่ะ
<laughs> เต้นต่อเก๊กเต้นต่อ เก๊กเต้นต่อจะได้ โอ้ย